ผิดพลาดเพื่อเติบโต พลาดพลั้งเพื่อเรียนรู้ สวัสดี หนีห่าว สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกนะคะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่อีภา Channel ค่ะ หนึ่งช่องกับ YouTube ตรงนี้ที่คุณสามารถรับชม รับฟังได้พร้อมกันทั่วไทยและทั่วโลก รอยยิ้มสร้างสุขบ่ได้ลืมนะคะ เปิ้นว่าผิดพลาดเพื่อเติบโต พลาดพลั้งเพื่อการเรียนรู้ สิ่งที่น่าขำที่สุดในชีวิตเราเปิ้นว่า ชอบคิดว่าสายเกินไป แล้วบางคนยอมตัดใจจากฝัน ฝันที่คิดมาตั้งแต่ต้น เปิ้นว่าการลงมือทำในตอนนี้ บัดเดี๋ยวนี้ ไม่เรียกว่าเร็วที่สุดหรอกหรอคะ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้ แต่จะไม่กลับไปซ้ำรอยผิดพลาดในอดีตอีก ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครย้อนเวลาเพื่อกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้ แต่ทุกคนสามารถเริ่มต้นจากตอนนี้ บัดเดี๋ยวนี้ และสร้างตอนจบได้ใหม่ด้วย ทุกชีวิตบนโลก ไม่มีอะไรเกิดมาอย่างไร้ค่าบ่ได้ลืมนะคะ ไม่มีอะไรเกิดมาอย่างไร้ค่าไร้ความหมาย จะมีก็แต่บางสิ่ง และบางคนที่ยังหาความหมายของตัวเก่าไม่เจอเต้าอั้น และถ้าหากวันนี้เราได้ทำดีที่สุดแล้ว ถือว่าเราได้ทำดีที่สุดณช่วงเวลานั้นๆแล้วเช่นกัน เปิ้นว่าบางทีเราอาจเคยรู้สึกว่าทำไมตอนนั้นเราน่าจะทำอย่างนั้น เราน่าจะทำอย่างนี้ เอ๊ะ ทำไมตอนนั้นเราไม่น่าจะทำเรื่องนั้น เอ๊ะ ตอนนั้นทำไมเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ถ้าเราสามารถย้อนเวลากลับไป มันก็คงดีค่ะ หากแต่ทำไม่ได้ เป็นว่าขอให้เรารู้ไว้อย่างว่า ตัวเราได้ทำมันอย่างเต็มที่แล้ว เท่าที่ตัวเราในตอนนั้นสามารถจะทำได้ จงอย่าเอาความทุกข์ จงอย่าเอาความผิดหวัง จงอย่าเอาความล้มเหลวจากอดีต มาทำร้ายตัวเก่าในปัจจุบันเลย ไม่มีความสมบูรณ์แบบในทุกอย่างบนโลกใบนี้ เปิ้นว่าบ่ได้ลืมว่าคนเราผิดพลาดได้เพื่อเติบโต คนเราพลาดพลั้งได้เพื่อเกิดการเรียนรู้ ล้มแล้วก็แค่ลุก พลาดก็แค่เอาใหม่ เต้าอั้น หนึ่งบทความจากหนึ่งมุมมอง และด้วยสองสิ่งที่อยากจะส่งต่อคือหนึ่งด้วยกำลังใจที่เรามีสองด้วยรักที่เรามี ขอบคุณทุกการติดตามสดับรับฟังเรา อีภาค Channel ขอบคุณทุกกำลังใจผ่านคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอของเราในทุกๆคลิปนะคะสำหรับท่านใดมีมุมมองที่แตกต่าง สามารถชี้แนะและร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าได้ลืมมาแลกเปลี่ยนมุมมองกับเราเนอะเราเชื่อเสมอมาค่ะว่าคนเรามีมุมที่มองต่าง หรืออาจจะคล้ายกันได้เสมอ เนื่องจากจุดที่เรายืนอยู่มิใช่จุดเดียวกัน ขอพระเจ้าอวยพระพรในทุกวันทุกเวลา สวัสดีเจ้าค่ะ